สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ ตอนนี้ช่องของหมอหมีเม้าท์มอยจะอัพคลิปทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ โดยหมอหมีจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้หมอหมีจะมาแนะนำ3เคล็ดลับนะครับในการป้องกันไม่ให้ท้องผูกนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เนื่องจากมีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับว่า อาจารย์คะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้ท้องไม่ผูกขับถ่ายได้คล่องขึ้นอุจจาระไม่แข็งนะครับ ท้องไม่อืด เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ รับรองเลยว่าถ้าทุกคนเนี่ยนำ3เคล็ดลับเนี่ยไปปฏิบัตินะครับ รับรองได้เลยประมาณ 80-90% ครับ ขับถ่ายคล่องขึ้นแล้วก็ท้องไม่ผูกด้วยนะครับ แต่ก่อนไปฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในช่องหมอหมีนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่า 3 เคล็ดลับป้องกันท้องผูกมีอะไรกันบ้างครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอาการท้องผูกกันก่อนนะครับ อาการท้องผูกคืออาการที่อุจจาระน้อยกว่าปกตินะครับ ถ้าใครอุจจาระน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นตัวสัญญาณเตือนแล้วครับว่าเราอาจจะมีอาการท้องผูกแล้ว นอกจากนี้อาการท้องผูกก็จะรวมถึงอาการที่อุจจาระแข็งนะครับ ถ่ายอุจจาระลำบาก บางทีเข้าห้องน้ำเนี่ยโอ้โหเบ่งนานเลยกว่าจะออกนะครับ และถ้าใครเป็นท้องผูกติดต่อกันเป็นเวลานานๆแล้วก็เรื้อรังนะครับ ก็จะส่งผลให้ลำไส้แล้วก็ท้องของเราเนี่ยอืดมากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยปวดท้องกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ถ้าอุจจาระเราแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาถ่ายออกมาตัวอุจจาระเนี่ยจะไปขูดกับบริเวณรอบรูทวารเราทำให้เกิดแผลแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นเลือดอีกนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าอาการท้องผูกเนี่ยก็สำคัญเลยทีเดียวครับ ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับว่ามีวิธีไหนบ้างในการที่จะช่วยลดอาการท้องผูกนะครับ หลักๆเนี่ยมีอยู่ 3 เคล็ดลับด้วยกันนะครับ 3 ข้อนี้ลองเอาไปทำกันดูนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า 3 ข้อนี้มีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารที่มีกากใยมากขึ้นนะครับ อาหารที่มีกากใยมากก็จะเป็นจำพวกผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับ การที่ทานอาหารที่มีกากใยมากๆ ก็จะช่วยให้อุจจาระของเรานุ่มลงแล้วก็ไม่แข็งนะครับ รวมถึงทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยบีบตัวได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ส่งผลให้อาการท้องผูกของเราลดลงขับถ่ายได้คล่องขึ้นนะครับ จำพวกผักเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างก็จะเป็นพวกผักกาดผักบุ้งนะครับคะน้าบรอกโคลีผักใบเขียวต่างๆอันนี้ทานได้เลยครับ ต่อมานะครับพวกผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นจำพวกผลไม้พวกฝรั่งนะครับ กล้วยนะครับแอปเปิ้ลมะละกอโอ้โห ผลไม้ต่างๆมากมายนี้ก็ทานกันได้เลยครับแต่บางคนก็มักจะมาถามผมนะครับว่าดิฉันเนี่ยไม่ชอบทานผักกับผลไม้นะครับบางทีแบบโหผักมันขมจังเลยไม่อยากทานนะครับคำแนะนำแรกของหมอนะครับก็ต้องบอกว่าบางทีก็ต้องหัดทานนะครับอาจจะทานจากผักที่ไม่ค่อยขมก่อนหรือว่าเป็นผักอะไรที่เราสามารถทานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแครอทก็ได้นะครับแตงกวา ที่มันมีรสขมน้อยๆนะครับลองทานเข้าไปแต่ถามว่าถ้าแบบโอ้โหไม่ชอบจริงๆนะครับไม่ชอบผักจริงๆก็สามารถทานเป็นพวกธัญพืชต่างๆก็ได้นะครับธัญพืชก็เป็นพวกลูกเดือยข้าวโพดนะครับเมล็ดทานตะวันงาดำพวกนี้ธัญพืชก็จะมีกากอาหารที่สูงเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าไม่ชอบทานผักอะไรก็พยายามทานพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆก็จะช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับถ้ามีอาการท้องผูกบางทีก็ชอบทานผลไม้เยอะๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าการที่ทานผลไม้เยอะๆผลไม้เนี่ยมันจะประกอบด้วยน้ำตาลที่สูงพอสมควรนะครับถ้าทานไปมากๆก็จะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยสูงขึ้นนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าผลไม้อะไรบ้างที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนลองคลิกไปฟังกันได้ครับต่อมาข้อที่2ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับต้องบอกว่าการดื่มน้ำให้มากขึ้นเนี่ยสามารถช่วยอาการท้องผูกได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปนะครับส่วนใหญ่น้ำจะขับออกมาทางปัสสาวะนะครับแต่จะมีบางส่วนเนี่ยขับมาทางลำไส้เช่นกันนะครับดังนั้นการที่เราดื่มน้ำให้มากขึ้นน้ำก็จะไปช่วยให้อุจจาระของเราเนี่ยนุ่มลงนะครับแล้วก็ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้นทำให้ขับถ่ายคล่องขึ้นช่วยลดอาการท้องผูกได้นะครับในแต่ละวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยนะครับ2ลิตรหรือว่า 8-10 แก้วด้วยกันนะครับก็จะช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นแต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับบางทีอากาศเนี่ยโหร้อนมากนะครับบางทีการดื่มน้ำแค่2ลิตรหรือว่า8แก้วก็อาจจะไม่เพียงพอต่อวันนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เราสังเกตสีปัสสาวะของเราด้วยครับถ้าสีปัสสาวะของเราเนี่ยยังมีสีเข้มนะครับมีสีเหลืองที่เข้มแสดงว่าเราอาจจะดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับดังนั้นถ้าใครมีปัสสาวะที่สีเข้มอยู่นะครับก็พยายามดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับน้ำที่เพียงพอแล้วก็ลดอาการท้องผูกทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับข้อที่3ครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับต้องบอกว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยช่วยลดอาการท้องผูกได้ครับเพราะว่าการออกกำลังกายนะครับก็จะมีการขยับตัวนะครับขยับไปขยับมาก็จะส่งผลให้ลำไส้ของเราเนี่ยขยับตามไปด้วยนะครับถ้าลำไส้ของเราขยับดีขึ้นมันก็จะมีการบีบตัวที่ดีขึ้นนะครับก็จะช่วยให้ลดอาการท้องผูกได้บางคนเนี่ยละเลยการออกกำลังกายนะครับก็จะส่งผลให้แบบโอ้โหท้องผูกไม่หายสักทีนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เรามาเริ่มออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับการออกกำลังกายนั้นในช่วงแรกๆสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยก็อาจจะค่อยๆเริ่มจากการออกกำลังกายเบาๆไปก่อนนะครับอาจจะเป็นการวิ่งเหยาะๆปั่นจักรยานเบาๆหรือว่ายน้ำเบาๆไปก่อนนะครับแรกๆเนี่ยอาจจะเริ่มจาก10นาที20นาทีไปก่อนนะครับแต่แนะนำว่า อย่างน้อยเนี่ยใน 1 วันควรจะได้ประมาณ 30 นาทีครับ แล้วก็ใน 1 อาทิตย์เนี่ยก็คือประมาณ 5 วันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกาย เมื่อเราออกกำลังกายได้เยอะขึ้นนะครับค่อยๆเพิ่มความหนักแล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการออกมากขึ้น นอกจากจะทำให้เราท้องไม่ผูกแล้วเนี่ยยังส่งผลให้ระดับความดันของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับลดคอเลสเตอรอลในร่างกายแล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะครับ ดังนั้นหันมาออกกำลังกายกันนะครับ อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงครับ และนี่คือ 3 เคล็ดลับดีๆนะครับในการป้องกันไม่ให้ท้องผูกนะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูครับ หมอหมีจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ คือข้อ 1 ทานอาหารที่มีกากใยเยอะขึ้นครับ พวกผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชต่างๆนะครับ 2 ดื่มน้ำไม่เพียงพอครับ ใน 1 วันในอย่างน้อยควรดื่มได้ 2 ลิตร หรือว่า 8-10 แก้วนะครับ 3 คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เริ่มออกจากน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าใครทำได้ 3 อย่างนี้รับรองเลยครับประมาณ 80-90% นะครับ ป้องกันท้องผูกได้เลย แต่สำหรับใครที่ทำตามของหมอหมีไปแล้วนะครับ ทั้ง 3 ข้อนี้แล้วยังอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ยังขับถ่ายไม่ดีนะครับ แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจร่างกายเพิ่มเติม เจาะเลือดเพิ่มเติม หรือว่าเอ็กซเรย์เพิ่มเติมนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า เพื่อนำยามารับประทานต่อไปนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยนะครับ บ๊ายบาย